เดี๋ยวป่าป๊าจะเอาข้าวไปให้พี่จอนนะครับ เดี๋ยวเรียกอ้วนมาเข้ากรงก่อนอ้วน โอ้ครับเข้ากรงให้ป่าป๊าหน่อยครับ เข้ากรงให้หน่อยครับป๊าจะเอาข้าวไปให้พี่จอนครับ โอ้โห อะไรจะเร็วขนาดนั้นนั่นโอ้โห จวดจริง ไปแม่อย่าไปขู่พี่ลูกแว่นแว่น แว่น แว่น แว่นไม่เอาลูก โอ้อย่าออกมา พี่แว่นมาเข้ากรงลูก แว่นมาเข้ากรงแว่นแว่น แว่นขามาเข้ากรงให้ป๊าป๊าหน่อย
นะ
แว่นขาลูก แว่นมาเร็วแว่นมาเข้ากรงนี่แล้วลูก
ไปเข้ากรง
<laughs> เอาแล้วทุกคน มันจะทะเลาะกันแล้วไอเด็กแสบนี่แว่นมาเข้ากรงลูก ไปเข้ากรงแว่นนะแค่จะหยอกพี่ตังที่ชื่อเว้ย นี่ชิมาไหวไหวเนี่ย
นี่ขู่นะ
ไป เข้าไปเลยอีอ้วนนี่เข้ากรงเร็วๆป้าจะเอาข้าวไปให้พี่จอน ให้น้องจอนตัวเล็กๆนะ เรียบร้อยวิ่งมาแล้วไปขู่พี่ตังทำไมพี่ตังอยู่ข้างหลังอะฮะ ไอ้อ้วนนี่
นิสัยไม่ดี
มันใช้ไม่ดีเลยเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ย โอ้ก็รีบมาให้อยู่เลยโอ้ มันจะมาบ่นให้โอ้ทำไมล่ะป้าก็รีบไปสิห่วย โอ้ โอเค ไปให้ข้าวพี่จอนกันเดี๋ยวเอาข้าวก่อน โอเคโอเค ลูกปลากับอาหารเม็ดนะครับ แม่ดิ๊กอย่าออกนอกบ้านนะลูก ป้าเข้าไปให้พี่จอนก่อน ตอนนี้กำลังเอาข้าวไปให้พี่จอนนะครับ ถ่ายวิวให้ดูด้วยนะครับผม ตอนนี้เวลา7 โมงเช้านะครับเอาข้าวไปให้น้องก่อนครับผม เอาข้าวไปให้น้องก่อนนะครับ ก็ทำเผือกนะครับทุกคน กำลังทำ ก็อร่อยนะครับเวลา ระยะทางมาก็ประมาณ3 กิโลนะครับ จากบ้านมาให้ข้าวน้องนะครับ น้องอาจจะไม่ใช่จอนแท้ๆอาจจะมีคนเอาข้าวเอาอะไรให้กินอยู่นะ แต่ว่าแบบว่าก็ ตัวแม่แล้ว ตัวลูกมันมาแล้ว โอ้มันรอเลยเว้ย มาแล้ว ป้าจัดการรถก่อน มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอตัวเล็กระวังรถนะลูก โอ้โหเตี้ยก็มาเตี้ยห้ามทำร้ายน้องนะลูก เดี๋ยว อ่ะ โอเค อ่ะคุณแม่ อ่ะพี่เตี้ยมาตรงนี้ลูก อย่ามาแย่งของน้องลูกไม่แย่งกันโอ้ย อย่าแย่งน้องมาอย่าทำให้น้องด้วย น้องกินนี่ลูกน้องกินนี่ มันเจอพัดลมแล้วมันจะหยุดแล้วค่ะนี่ หมูวิ่งไล่กันว่าและ หมูวิ่งไล่หมู ทั้งแคทกิ้งคุมลุมคุมลุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายยายยาย ยายปิดประตูยาย เมื่อกี้มันเบรกเอียดเลย มันเห็นยายมันเบรกเลย มือตื้อๆเลยมาทางนี้ ถึงกับเบรกเลย วัน เดี๋ยวก็เหนื่อยแล้วทุกคน เนี่ยนั่นเริ่มเจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้ว เจ็บแล้วกูประชนแล้วโอ้กูเช่าเหรียญมึงแล้วโอ้มึงเฮ็ดแห้งโพดเลย กินน้ำดีกว่า กินน้ำดีกว่า แบบนี้ไม่ไหวแล้วเอ้ย ป้ามาโอ้มันเหรียญแห้งโพดอะไรนะชอบอยากเหรียญน้ำมันเลย โอ้กระเป๋าพัดลมดีกว่าเหรอโอ้ แหมพัดลม โอ้กระเป๋าพัดลมดีกว่าเหรอแบบนี้ไม่ไหวแล้วพี่แวนเหรอทำไมขี้เกียจเล่นอย่างนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้จักลดหุ่นลดอะไรเลยเหรอโอ้ แค่นี้ก็ต้องโมโหด้วยละ อยากจะเจ็บขาอยากจะเช่าจ้ะ คุณหนู คุณหนูต่างๆตังกำลังทำความสะอาดเล็บอยู่เลยป่ะ เล็บเนี่ยย่างออกไปข้างนอกก็ต้องมาทำความสะอาดแน่น้อยนึงแล้ว <laughs> พี่วันโมโหให้โอ้เหรอลูก แม่นนะฮอนเว้ยแม่นฮอนเว้ยเว้ย โอ้โห ถ้าอยู่ไกลกันแต่แบบเนี้ย โอ้ย พัดลมมันมาทางนี้ก็เลยมาอยู่ใกล้กัน <laughs> อย่าสวบกันเด้อ โอ้ก็ไม่สวบสักกันหน่อยเหรอเมื่อกี้เราแค่เบรกแล้วพี่วันน่ะ นิดหน่อยเองก็โมโหแล้วล่ะ ไม่เห็นจะ เหมือนตอนอยากเล่นกับโอ้บ้างเลยเหรอ แม่น้ำเศร้าอย่างเดือดน้ำมันมาเฮ็ดแห้งบ่โอ้ย โอ้มันเป็นมาเฮ็ดแห้ง เห็นนะซีเรียสแผลแล้วกันหน่อยนึงมันไม่แห้งง่ายหรอกอ้วน เลียมันอยู่นั่นแหละ ใส่ยาแล้วก็เลียใส่ยาแล้วก็เลียแห้งแล้วก็เลียออก เดี๋ยวไปตัดขาน้ำคุณหมอได้สิบอกให้ เห็นนะว่าตัดเอาไว้ หาเว้าไปมั่วหลายไผสิมาตัดแข้งตัดขาประมาณนี้เว้าไปก็ถีบแดดเลยเบิ่ง ให้เบิ่งกันน่ะนะโอ้ยมันเศร้าแล้วก็อย่าไปเลียมันติละลูก เลียเข้าไป เอา บอกมึงหันไปเฉยวะ มันแลนจันจันหันหันไปเฉยวะ <laughs> สุดท้ายก็ต้องมาพึ่งพัดลมนะครับ โอ้ย อ้วนพอได้แล้วมั้งอ้วนน่ะ เลิกเลีย อุ้ยยายมาแล้ว อุ้ยไปดีกว่า วิ่งได้สองรอบ หอบแหกๆแล้ว ทั้งแก๊สกับสีซ้ำนี่แหละแล่นหลายบ่ได้มันสิแตก <laughs> เอาคนละใบเลยเหรอวันนี้ฮะ โอ้โหแว่นก็คาบเหมือนกันแว่น ก็คาบเหมือนกันโอ้ย ดูนะ ดูนะโอ้ยพากันขาบหมอนโซ่หรอบัดนี้โอ้ยจะเป็นละขาด เฮ้ยดีใจดีใจดีใจเฮ้ยโอ้ยอ้วนมันจะขาดนะลูกเอาไปเก็บเร็วไม่ต้องมาโชว์คนอื่นเขาเร็วเอาไปเก็บไว้เร็วเก็บใครเก็บมันเร็วๆเออเก่งมาก เฮ้ยหมอนไผหมอนมันพากันเขานอนนะติ คือพากันได้หมอนคนละหน่วย โอ้ยน้องไม่ได้ทำอะไรให้หรอก ครูตะนองหลายเห็นว่ากระไดเนี่ยต่อแถวต่อแถวลูกต่อแถว เอากินซ้ำนั่นมันบ่เย็น เขาบ่ทันเย็นแล้วเขาบ่ทันเอาเฮ็ดน้ำแข็งใส่ให้เนาะ ไป เวียนน่ะนอนท่าโดนหลายแล้วเวียนน่ะ เอาหมุนหมอนคันนอนท่าโดนก็หมุนหมอนไปนี่ หมอนไผหมอนมันหมอนฉันก็มีเดี๋ยวไปแล้ว เอานอน พี่อ้วนอย่าเลียเท้า ไหนแผลหายยังเอ้ยหายแล้วนี่ อันนี้ก็เกาลูกเดียวแล้วเกาลูกเดียวเลยนี่
ยังไม่เกา
บ่เกาหรอกขั้นนั้นขั้นคนมานั่นดีใจยังเกา ดีใจโพด อ้วนนะ